วัดศรีนาเรืองครับ
ค่ะ
ก็จะมีบอกที่ตั้ง เวลาเปิดปิด ขนาดที่ดิน อะไรทำนองนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นข้อมูลที่เราเห็นกันได้ทั่วไปเลย เหมือนเอกสารทางราชการที่สรุปข้อมูลพื้นฐานเอาไว้ แต่พอได้ลองอ่านดูดีๆนะคะ มันมีตัวเลขอยู่สองชุดที่สะดุดตามาก
สะดุดตาแบบเหมือนมีอะไรไม่ชอบมาพากลซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ
<laughs> ประมาณนั้นเลยค่ะ
ในข้อมูลบอกว่าวัดนี้สร้างเมื่อพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ แต่อีกบรรทัดหนึ่งนะครับ บอกว่าได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ตอนแรกผมก็อ่านผ่านๆนะ แต่พอสมองเริ่มประมวลผล เดี๋ยวนะ
ใช่ไหมคะ
สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ กับ สองพันห้าร้อยสิบสาม นี่มันห่างกัน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปีเลยนะ
นั่นคือจุดที่ทำให้ข้อมูลแห้งๆชุดเนี้ย กลายเป็นเรื่องสืบสวนสอบสวนขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ช่องว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปีมันไม่ใช่ช่วงเวลาสั้นๆเลย
ไม่สั้นเลยครับ
มันคือช่วงชีวิตของคนหลายรุ่นนี่เลยทีเดียว คำถามคือ เกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น ทำไมวัดที่ก่อตั้งมานานขนาดนั้น ถึงเพิ่งจะมาได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการในอีกเกือบศตวรรษครึ่งให้หลัง
นี่แหละครับภารกิจของเราวันนี้ คือการสวมบทเป็นเหมือนนักสืบทางประวัติศาสตร์กันสักหน่อย เราจะมาแกะรอยปริศนา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปีของวัดศรีในเรือง จากข้อมูลเพียงไม่กี่บรรทัดที่เรามีนี่แหละครับ มาดูกันครับว่าเบาะแสต่างๆ จะพาเราไปค้นพบเรื่องราวอะไรได้บ้าง เอาล่ะครับ ผมว่าเราต้องเริ่มจากชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดของปริศนานี้ก่อนเลยคำว่าวิสุงคามสีมาเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ทำไมการได้รับสิ่งนี้ถึงเป็นหมุดหมายที่สำคัญขนาดนั้นครับ
เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจความสำคัญของวิสุงคามสีมาเนี่ย เราก็จะมองไม่เห็นมิติของเวลา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปีที่หายไปเลย ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายที่สุดนะคะ วิสุงคามสีมาก็เหมือนกับการที่รัฐออกโฉนดที่ดินศักดิ์สิทธิ์ให้กับวัดค่ะ
อ๋อโฉนดที่ดินศักดิ์สิทธิ์
ใช่ค่ะ มันคือการที่พระมหากษัตริย์ทรงกำหนดเขตที่ดินแปลงหนึ่ง แล้วก็พระราชทานให้เป็นสิทธิ์ของคณะสงฆ์โดยสมบูรณ์ คือแยกขาดจากที่ดินของชาวบ้านหรือที่หลวงอื่นๆไปเลย
อ๋อ คือเหมือนเป็นการปักเขตแดนอย่างเป็นทางการว่าตรงนี้เป็นของสงฆ์โดยเฉพาะอย่างนั้นสินะครับ แล้วความพิเศษของที่ดินผืนนี้คืออะไรครับทำไมต้องมี
ความพิเศษของมันก็คือที่ดินในเขตวิสุงคามสีมานี้เท่านั้น ที่พระสงฆ์จะสามารถใช้ทำสังฆกรรมที่สำคัญที่สุดตามพระวินัยได้ค่ะ
สังฆกรรม
ค่ะ สังฆกรรมที่ว่านี้ก็คือการอุปสมบท หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าการบวชพระนั่นเอง รวมถึงการทำอุโบสถสังฆกรรมอื่นๆ เช่นการสวดปาฏิโมกข์ทุกครึ่งเดือนด้วย
เดี๋ยวสิครับ หมายความว่าถ้าไม่มีวิสุงคามสีมา วัดนั้นจะจัดพิธีบวชพระไม่ได้เลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห นี่เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ ผมนึกว่าวัดทุกวัดสามารถบวชพระได้
สถานที่ที่ยังไม่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ถึงแม้จะมีพระสงฆ์อยู่ มีศาลา มีกุฏิ แต่ในทางกฎหมายและพระวินัยแล้ว จะมีสถานะเป็นเพียงสำนักสงฆ์หรือที่พักสงฆ์เท่านั้นค่ะ
แค่สำนักสงฆ์
ใช่ค่ะ ยังไม่นับว่าเป็นวัดที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นการได้รับวิสุงคามสีมา จึงเปรียบเสมือนการอัปเกรด หรือการได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการสูงสุด ว่าสถานที่แห่งนี้มีความพร้อมสมบูรณ์ที่จะทำหน้าที่ของวัดได้อย่างเต็มรูปแบบแล้ว
โห พอเข้าใจแบบนี้แล้ว ปริศนา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปี มันดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะ แสดงว่าตลอดช่วงเวลาร้อยกว่าปีนั้น วัดศรีนเรืองเป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจของชุมชนก็จริง แต่ในทางปฏิบัติแล้ว ยังไม่สามารถทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของวัดได้ นั่นคือการสร้างศาสนทายาทหรือการบวชพระใหม่ให้เข้ามาในพระพุทธศาสนา มันน่าคิดมากว่าชาวบ้านในยุคนั้นเขารู้สึกอย่างไร
นั่นคือคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ ซึ่งมันอาจจะนำเราไปสู่สมมุติฐานแรกเกี่ยวกับช่องว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปีนี้ได้ เราต้องย้อนบริบทกลับไปในปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นปีที่วัดถูกสร้างขึ้น
ครับ
การที่ สาม แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ระบบการบริหารราชการแผ่นดิน ยังไม่ได้รวมศูนย์อำนาจมาที่กรุงเทพอย่างเบ็ดเสร็จเหมือนในปัจจุบัน โดยเฉพาะหัวเมืองล้านนาอย่างเมืองน่านด้วยค่ะ
แสดงว่าในยุคนั้น การสร้างวัดอาจจะเป็นเรื่องของชุมชนล้วนๆเลย คือชาวบ้านมีศรัทธา อยากมีศูนย์รวมจิตใจ ก็ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นมา ไม่ได้มีขั้นตอนทางกฎหมายหรือ เอกสารที่ซับซ้อนเหมือนทุกวันนี้
เป็นไปได้สูงมากค่ะว่าวัดศรีนาเรืองเริ่มต้นจากการเป็นวัดบ้าน หรือวัดของชุมชนอย่างแท้จริง สร้างจากแรงศรัทธาและความต้องการของคนในบ้านเรือง
อ๋อ ชื่อวัดก็มาจากชื่อหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ ซึ่งชื่อวัดศรีนาเรือง ก็บอกเป็นในอยู่แล้วว่ามีความผูกพันกับชื่อหมู่บ้านอย่างลึกซึ้ง ในช่วงแรก ๆ อาจจะเป็นเพียงอาสมเล็ก ๆ มีศาลาไม้ มีพระสงฆ์ที่ชาวบ้านนิมนต์มาจำพรรษา การใช้งานก็อาจจะเพื่อทำบุญในวันพระ ฟังเทศน์หรือจัดงานประเพณีเล็ก ๆ น้อย ๆ เท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งสำหรับชาวบ้านในยุคนั้น แค่นั้นก็อาจจะเพียงพอแล้วใช่ไหมครับ การที่วัดจะสมบูรณ์ตามนิยามของทางการ อาจจะยังไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดเท่ากับการมีที่พึ่งทางใจอยู่ใกล้บ้าน
ใช่เลยค่ะ และนี่อาจจะเป็นคำอธิบายในช่วงร้อยปีแรก วัดค่อยๆ เติบโตไปพร้อมกับชุมชน จากศาลาไม้เล็กๆ อาจจะกลายเป็นวิหารที่ใหญ่ขึ้น มีการสร้างกุฏิเพิ่ม มีพระสงฆ์อยู่ประจำอย่างต่อเนื่อง แต่การจะขยับสถานะไปสู่การเป็นวัดที่สมบูรณ์นั้น มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ต้องพร้อม
ครับ
ทั้งความมั่นคงของสิ่งปลูกสร้าง โดยเฉพาะอุโบสถ ซึ่งเป็นหัวใจของการทำสังฆกรรม และยังต้องมีความพร้อมด้านเอกสาร การติดต่อกับหน่วยงานราชการ ซึ่งในอดีตไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ในปี สองพันห้า ห้าร้อยสิบสาม วัดถึงมีความพร้อมแล้วครับ มันมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น ที่ทำให้วัดสามารถยื่นขอวิสุงคามา
มีการปฏิรูปประเทศในสมัยรัชกาลที่ ห้า มีการออกพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองคณะสงฆ์เพื่อจัดระเบียบการปกครองสงฆ์ทั่วราชอาณาจักรให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน มีการปฏิรูปที่ดิน การออกโฉนดที่ดินสมัยใหม่ การสร้างวัดจากที่เคยเป็นเรื่องของชุมชน ก็กลายเป็นเรื่องที่ต้องเข้าสู่ระบบระเบียบของทางราชการมากขึ้น
อ๋อ เหมือนกับว่าประเทศกำลังสร้างระบบราชการให้ทันสมัยขึ้น แล้ววัดวาอารามต่างๆ ก็ต้องปรับตัวเข้าสู่ระบบใหม่นี้ด้วย การขอวิสุงคามสีมาก็อาจจะเป็นหนึ่งในกระบวนการปรับตัวนั้น
ถูกต้องค่ะ พอมาถึงช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ประเทศไทยอยู่ภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ การเข้าถึงของระบบราชการกระจายไปสู่พื้นที่ต่างๆ มากขึ้น การคมนาคม การติดต่อสื่อสารดีขึ้นกว่าร้อยปีก่อนอย่างเทียบไม่ติดครับ
ครับผม
จึงเป็นไปได้ว่าในช่วงเวลานั้น ชุมชนบ้านเรืองอาจจะเติบโตขึ้น มีความพร้อมทั้งกำลังทรัพย์และกำลังคน ประกอบกับทางวัดอาจจะมีเจ้าอาวาสที่มีความรู้ความสามารถในการประสานงานกับทางราชการ จึงได้เริ่มกระบวนการยื่นขอพระราชทานวิสุงคามสีมาอย่างจริงจังจนสำเร็จในปีนั้น
เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากจริง ๆ นะครับ จากวัดบ้านที่ก่อร่างด้วยศรัทธา สู่การเป็นวัดที่สมบูรณ์ตามกฎหมายและพระธรรมวินัย มันสะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยตลอด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปีได้เลยครับ แล้วในข้อมูลที่เรามี มันมีเบาะแสอะไรอีกไหมครับ ที่จะช่วยทำให้ภาพนี้ชัดขึ้น
มีค่ะ มีตัวเลขอีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย นั่นคือขนาดของเขตวิสุงคามสีมาที่ได้รับพระราชทาน ข้อมูลระบุว่า กว้าง สิบแปด เมตร ยาว ยี่สิบห้า เมตร
สิบแปดคูณยี่สิบห้า เมตร พื้นที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ตัวเลขนี้บอกอะไรเราได้บ้างครับ
มันบอกใบ้ถึงขนาดของอุโบสถ และอาจจะสะท้อนถึงขนาดของชุมชนในยุคนั้นได้เลยค่ะ
อ๋อ
พื้นที่ สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ถือเป็นขนาดที่พอเหมาะสำหรับการสร้างอุโบสถขนาดกลาง ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป สามารถรองรับพระสงฆ์ทำสังฆกรรมได้พร้อมกันราวๆ ยี่สิบถึงสามสิบ รูป และยังมีพื้นที่ให้ชาวบ้านเข้าไปร่วมประกอบพิธีได้อีกจำนวนหนึ่ง
ครับ
การที่ชุมชนสามารถสร้างอุโบสถขนาดนี้ได้ แสดงว่าบ้านเรืองในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นั้น ต้องเป็นชุมชนที่มีขนาดใหญ่พอสมควร และมีพลังศรัทธาที่เข้มแข็งมาก
โห จากแค่ตัวเลขกว้างคูณยาว เรากลับมองเห็นภาพผู้คนในอดีตได้เลยนะ เห็นภาพชาวบ้านมารวมตัวกันทำบุญในโบสถ์หลังใหม่ ที่พวกเขารอคอยกันมาหลายชั่วอายุคน น่าทึ่งจริง ๆ ครับ ทีนี้ยังมีข้อมูลเรื่องขนาดที่ดินของวัดทั้งหมดด้วยนี่ครับ ที่ดินตั้งวัดมีเนื้อที่สองไร่สองงาน อันนี้พอจะบอกอะไรเราได้อีกไหม
สองไร่สองงาน หรือประมาณ สี่พัน ตารางเมตร ถ้าเทียบให้เห็นภาพก็เกือบเท่าสนามฟุตบอลหนึ่งสนาม ซึ่งสำหรับวัดในระดับตำบลหรือหมู่บ้าน ถือเป็นขนาดที่กำลังดีเลยค่ะ
กำลังดี
ค่ะ มันใหญ่พอที่จะมีศาสนสถานสำคัญสำคัญครบถ้วน ทั้งอุโบสถ วิหาร ศาลาการเรียน กุฏิสงฆ์ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่โตจนเกินกำลังที่ชุมชนจะดูแลรักษาได้ แสดงให้เห็นถึงการวางแผนขนาดวัดที่พอเหมาะพอดี กับขนาดของชุมชนที่อยู่รายรอบ
แล้วข้อมูลที่ว่าสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายล่ะครับ อันนี้มีความสำคัญในเชิงประวัติศาสตร์ไหม
มีความสำคัญในเชิงการบอกตำแหน่งของวัดในภาพใหญ่ของพุทธศาสนาในไทยค่ะ มหานิกายคือนิกายดั้งเดิมที่มีจำนวนวัดและพระสงฆ์มากที่สุดในประเทศค่ะ การที่วัดศรีนาเรืองสังกัดมหานิกาย ก็เป็นการตอกย้ำว่าวัดแห่งนี้ดำเนินตามแนวทางปฏิบัติของพุทธศาสนากระแสหลัก ที่สืบทอดกันมาในดินแดนล้านนาและสยามมาอย่างยาวนาน ซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาว่า เป็นวัดที่เติบโตขึ้นมาจากรากฐานของชุมชนท้องถิ่นจริง ๆ
โอเคครับ ตอนนี้ภาพจิ๊กซอว์ของเราเริ่มจะสมบูรณ์แล้ว เราเดินทางจากอดีตในปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ผ่านช่วงเวลา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปี มาจนถึงจุดเปลี่ยนในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ข้อมูลชุดนี้ยังมีอีกหนึ่งชื่อที่พาเรากระโดดมาสู่ยุคปัจจุบันเลย นั่นคือชื่อของเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน พระครูวิจิตรตันทการ พัสวโร
การระบุชื่อเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันไว้ทำให้เรื่องราวนี้มีชีวิตขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ได้จบลงในอดีต และการมีสมณศักดิ์เป็นถึงพระครู ซึ่งเป็นตำแหน่งพระสังฆาธิการระดับสัญญาบัตรก็บ่งบอกได้ว่าวัดศรีนาเรืองในปัจจุบันไม่ได้เป็นเพียงวัดเล็ก ๆ ในหมู่บ้านอีกต่อไป
ครับ
แต่เป็นวัดที่มีความสำคัญ มีการบริหารจัดการที่เป็นระบบ และเจ้าอาวาสก็ได้รับการยอมรับในระดับการปกครองคณะสงฆ์
ซึ่งบทบาทของเจ้าอาวาสนี่แหละครับ ที่เชื่อมโยงกลับไปยังข้อมูลแรกสุดที่เราพูดถึงกัน คือเรื่องเวลาทำการที่ว่าเปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ตอนแรกผมก็มองว่าเป็นข้อมูลธรรมดาธรรมดานะ แต่พอได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว มันมีความหมายลึกซึ้งขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ การที่วัดยังคงเปิดประตูต้อนรับผู้คนทุกวัน มันคือข้อพิสูจน์ว่าเจตนารมณ์ตั้งแต่วันแรกที่สร้างวัดในปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ นั้นยังคงอยู่
อ๋อ
เจ้าอาวาสและคณะสงฆ์ยังคงทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้คน ไม่ต่างจากเมื่อเกือบ สองร้อย ปีก่อนเลย เพียงแต่บทบาทและสถานะของวัดได้พัฒนาและเติบโตขึ้นตามกาลเวลา
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรครับ จากข้อมูลทางราชการที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลย เรากลับประติดประต่อเรื่องราวการเดินทางของวัดและชุมชนแห่งหนึ่ง ที่ยาวนานเกือบสองศตวรรษได้
เราเริ่มต้นจากปริศนาของตัวเลข สอง ชุด คือปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ และ สองพันห้า ห้าร้อยสิบสาม ที่ห่างกันถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นกุญแจที่ไขไปสู่เรื่องราวทั้งหมด
จากนั้นเราก็ใช้เบาะแสต่างๆ ทั้งความหมายของวิสุงคามสีมา บริบททางประวัติศาสตร์ ขนาดที่ดิน และขนาดของอุโบสถ เพื่อสร้างภาพการเติบโตของวัดศรีนาเรือง จากวัดบ้านที่สร้างด้วยแรงศรัทธาของชุมชนเล็กๆ ผ่านยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงของประเทศ จนกลายเป็นวัดที่สมบูรณ์แบบ ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ
สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดในเรื่องนี้สำหรับฉันก็คือ มันแสดงให้เห็นว่าวัดไม่ได้เป็นเพียงสิ่งปลูกสร้างที่หยุดนิ่ง แต่เป็นสถาบันทางสังคมที่มีชีวิต
ครับ
มันเติบโต ปรับตัวและเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับผู้คนและยุคสมัย เรื่องราว หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปีนี้ ไม่ใช่แค่ประวัติของวัด แต่คือประวัติศาสตร์ของชุมชนบ้านเรือง และเป็นภาพสะท้อนบานเล็กๆ ของประวัติศาสตร์สังคมไทยด้วยซ้ำไป
จริงด้วยครับ มันทำให้ผมมองข้อมูลต่างๆ รอบตัวเปลี่ยนไปเลยนะ ครั้งต่อไปที่เราเห็นป้ายข้อมูลเก่าๆ ตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัด โรงเรียน ตลาด หรืออาคารโบราณ ลองหยุดสังเกตวันที่ก่อตั้ง กับวันที่จดทะเบียน หรือรายละเอียดตัวเลขเล็กๆ น้อยๆดูสิครับ บางทีเราอาจจะเจอช่องว่างแห่งกาลเวลาแบบนี้ซ่อนอยู่ แล้วมันอาจจะเป็นประตูสู่เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าประหลาดใจของย่านที่เราอาศัยอยู่ โดยที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็เป็นได้ครับ